ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเกมเมอร์อีกแล้วนะครับในเกมไมเอ้ย <laughs> ในเกม Pokemon Fire Red นะฮะกับโปรเจกต์ Let's Play Pokemon Fire Red ของผมอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวสังเกตนะฮะว่าทำไมมันถึงไม่มีเสียง ผมปิดเสียงครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ ผมไปดูคลิปก่อน คลิปแรกครับ เสียงแม่งดังเกินไปแทบไม่ได้ยินเสียงผมเลยนะครับ รู้สึกจะติดเชื้อเหนอมาจากพี่เอ็มอีกอะ หาด็อกเตอร์แป๊บ กูจะเอาโปเกเด็ก เอาเข้าไม่ได้ แหลกจังเลย ผมก็ต้องคอยดูตลอดเวลานะครับเพราะความจำจะเต็มตลอดเวลา ก็ไม่ตกใจ ก็ไม่ต้องตกใจเสียงที่มันแทรกนะครับ ตึงตึงคมคมอ่าอะไรนะ นี่โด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 ดีโด It's like inside William เออกูเร็วอุ้ย เฮ้ยด็อกเตอร์ เฮ้ยด็อกเตอร์ดิ พูดเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเนี่ย ดี รักษาคำพูดมาก โอเค ไปเมืองต่อไปกันเลย เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็ขอดู เอช พี โปเกมอนของผมก่อนนะ เออ นี่อันแรกเลย นี่เพจ เอช พี โปเกมอนนะฮะ เต็มอยู่ครับ เต็มอยู่ครับ เลเวลหก ครับ ต้องดูก่อน ไลน์เข้า ไลน์เข้า ไม่ต้องสนใจ ไลน์เพื่อน ไลน์ไลน์เพื่อนนะ ไลน์เพื่อน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการติดตั้งเจ้าตัว Pokemon Fire Red นี้ที่หลังนะครับ ตัวแท้นะครับ ไม่เถื่อนนะฮะ มันจะค่อนข้างแหลกนิดนึงถ้าเล่นในโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช้เกมบอยแอดวานซ์นะครับ เพียงแค่คุณมีเออ เจ้าโฟแชร์ก็ ที่เรียบร้อย จะสงสัยผมขึ้นมาทำไมนะ ผมได้ไปเรียนรู้ศึกษาไปแล้วนะฮะว่า ในคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะมีไอเทมซ่อนอยู่ แน่ผมบอกแล้ว อีเก็บมา ปิด เดี๋ยวขอดูก่อนมีใครส่งข้อข้อความข้อเมลมามั่งข้อเมล เอ่อ no mail here. Okay, that's good, that's good. You what you would like to do? Turn off. อย่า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  Nick booted up the P C. What would you like to do? Turn off. ไปเถอะ ไปเมืองต่อไปกันเลย ระหว่างการเดินทางก็ต้องมีโปเกมอนมาไฟอยู่แล้ว ผมเชื่ออย่างนั้น ดูก่อน ต้องคอยระวังระแวงทุกฝีก้าวจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยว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  เอาไม่ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไปออกเดินทางออกเดินทาง ไปไปโลด ก็สังเกตได้ตอนนี้ผมยังวิ่งไม่ได้นะ ต้องไปรับรองเท้าวิ่งจากคนบางคนนะ ไฟเลสผมได้ ดำเนินเนื้อเรื่องไปไกลอยู่พอสมควรเพราะผม เลิกเล่นไปมันก็ไม่เซฟให้ ไม่เจอโปเกมอนนะ เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็ พูดไม่ทันขาดคำเลย ตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว กูเกลียดมึง Let Charcha appear appear Go Lizardon Go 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 let's go Fire like a hole fire a hole Lizardon you crash รอบเดียวไม่น่าตายนะ อืม Critical hit ผมเห็นพวกพี่หลายๆคน มัสเกมเมอร์ ดาร์กี้เกมเมอร์ คนอื่นอีกมากมาย ทำไมเขาถึงชอบเล่นภาค Dark Rising กันจัง นะผมชอบเล่นภาคนี้มากกว่านะ มันสนุกอะ เพลินๆนะคะ เออเว้ย ก็ออกแนวสนุกสนุกเพลินๆนะฮะ ให้เรามีอะไรทำ เออ ไม่ว่างเกินไป แต่ก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะ เล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมปะสโลแกนลุงผีเท่านั้น สวัสดีเพื่อน ลาก่อนเพื่อน อ่านไง อ๋อพิชจี้ จริงๆ ในในการ์ตูนมันเรียกว่าพีเชียนนะ มาอยู่ในเกมมันเรียกพีชี่พีชี่จนติดปากไปพูดเลยฮะ สแคตรอบเดียวไม่น่าตาย เลเวลสี่ เมื่อกี้เลเวลสามสแคตรอบเดียวยังไม่ตายเลยนั่นไงว่าแล้วกู แท็กเกอร์ก็ยิ่งส่งผลแรงอยู่นะ เข้าห้าโคตรแรง จากที่ผมได้เล่นมานะฮะ เจ้าเออเจ้าตัวน่ะ เจ้าลิซาดอนหรือ ชามิเดอร์ของผมเนี่ย มันจะพัฒนาร่างสอง ตอนเลเวลสิบหกนั่นก็คืออีก สิบเลเวลที่ผมจะต้องเก็บนะฮะ ซึ่งมันจะมีท่า Ember เข้ามา เชียจะตายละ ผมไม่สนจะสู้ อืมถ้าจะไม่ผิดท่า Ember น่าจะมาเลเวลเจ็ดแปดมั้ง เจ็ดถึงแปดไม่ใช่เจ็ดสิบแปดนะครับ ลิสเตอร์เกนสามสิบเอ็ด อี เอ็กซ์ พี point นี่เวลเจ็ดเวลเจ็ด เวลเจ็ดแม็ก เอฟ พี เอ็กซ์ สิบสอง นี่ไงเรียนรู้ Ember แล้วเออเนี่ยผมชอบท่านี้มาก โคตรชอบเลยอะ Ember อะ ไปไปไปวิ่งหน้าต่อไป มุ่งหน้าไปเมืองคันโตชิ ตั้งชื่อให้เอง เออเมืองชื่อว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกว่ะ อ่านป้ายเอาแล้วกัน Trainer Trip The Battle Move Pokemon are limited by their Potions พี พี อ๋อ โปเกมอนเนี่ย มันจะมี Power Point หรือ พี พี นะ To Level พี พี Raise your try Pokemon at Pokemon Center อยากให้ Power Point หรือ พี พี ของคุณเพิ่มขึ้นเนี่ย ต้องมาที่นี่ครับ Personal Computer ครับ ทุย Pokemon Center นะครับ แหมแค่ตัวย่อเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้แปล ไม่ได้หมายความว่าความหมายมันจะต้องเหมือนกันนะ นี่ขออนุญาตคุณจอย รักษาโปเกมอนนะครับ เหลือสามเนี่ย เหลือเลือดสามนะครับ Yes โอเค โอเค I will take your Pokemon for a few seconds โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะรักษาโปเกมอนให้คุณภายในเวลาไม่กี่วินาที ขอบคุณสำหรับการรอคอย ฉันได้รักษาโปเกมอนคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟูฟูหีเลือด สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับฉันหวังว่าจะได้เห็นคุณอีกครั้งนะคะโอ้ยเสียง เสียงกรู เนี่ยในมุมนี้นะครับมันจะมียิมอยู่ยิมหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถเข้าได้จนกว่าเหรียญตาจะครบห้าหรือสี่จำไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องขอ ผมต้องขอไปเอารองเท้าวิ่งก่อนนะ ไม่ไหวละ อยู่ไหนวะ ไอคนที่จะให้รองเท้าวิ่ง มึงอยู่ไหน ออกมา ไอ้ห่า เออ กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้ กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้ กูไปตามทางของกู ข้างหน้าก็จะมีคนแก่นอนอยู่ กูว่าแล้ว ไปนอนที่อื่นไม่ได้เหรอ ไงยิม ตรงนี้ยิมเขายังเข้าไม่ได้นะจนกว่าเหรียญตาจะครบ นะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่มีเหรียญตาเลยฮะ ซึ่งจะไปเอาเหรียญตามาจากไหนเหรอ หลายคนคงถามอย่างนี้ มันจะมียิมอยู่นะ เมืองอื่น